สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม เอฟ ซี คนใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโชคพารวยนะครับเด้อมื้อนี้โชคพารวยก็สิ พา เอฟ ซี มา ถวายเงินปู่นาคเนาะครับผม มากับ แอดกาแล้วครับ กาพารวยเนาะครับผม กาพารวยสิเอาเงินมาถวายปู่นาคเนาะครับผม โชคก็เลยขอติดรถกามานำ ขอเพื่อสิได้คลิปดีๆหรือแนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี สุคนนะครับผม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่เขามาแล้วนะครับผมเนาะ ครับเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นรายชื่อนะครับรายชื่อที่ว่าเสียเงินมาถวายปู่นาคเนาะครับผม ครับ โชคก็อ่านหนังสือก็บ่ค่อยออกหรอกครับ บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไปถวายปู่นาคเนาะครับ ครับผม
อะไรลูก
โชคพารวยครับปู่
อ่ากับโชคพารวยเด้อสองไอ้น้องกล้าพารวยโชคพารวย
ครับผม โชค โชคพารวยก็เป็นน้องใหม่ครับผม
เออเป็นน้องใหม่ปูก็ฝากน้องใหม่ไว้เด้อ
ครับผม
ช่องปู่นาคปู่นาคมหาลาภฝากไว้แน่
ปู่นาคมหาลาภนะครับ
เออช่องปู่เปิดเองก็บ่ท่านเป็นดอกให้ลูกศิษย์ลูกหาก็สอนให้เอาไว้แต่สอนธรรมะแน่
ครับ ครับ
ครับ
ไอ้เรื่องตัวเลขนี่ก็เป็นล่องๆไป
ครับผม
อ่าเน้นหนักในด้านการสอนธรรมะหลายกว่าปู่นะ
ครับ
อ่าส่วนเรื่องตัวเลขก็สิบอกพร้อมเดียวกัน นะอืม
ครับผม
<coughs> ไปจังไหนมาไหนคือไม่ได้มารุ่นหมู่ลูกมื้อนี้ <laughs>
พอดีมาไอ้ขี่สวนกันกับปู่พอดีเลย
โอ
นอน้เล่นทาปู่
เตี๋ยเตี๋ยโอ้บ่ได้ปู่ไปจ่ายค่าไฟลูก
ครับ
ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟหม่องร้านถ้ำนี่ล่ะเด้อ
ครับพอดีมี เอฟ ซี ฝาก
อืม
เงินมาทำบุญ ซอยถมทีซอยเฮ็ดซอยสางน้ำปู
โอ้ โอ้
ได้มามอบ
เอา นี่ไผเนี่ยล่ะอ่านชื่อเพิ่นแน่ลูกอ่านชื่อเพิ่นแน่เด้ออ่านชื่อเพิ่นแน่ออกอากาศให้เพิ่นแน่
ครับ
อืม
ที่อ่านให้อีกรอบหนึงเนาะครับเนาะก็มี
เออเออเออ
คุณธัญรัตน์ วัฒ วัฒนะสิริกุลห้าร้อยบาทคุณ พิพัฒมน รุ่งเรืองภาวันห้าร้อยบาทคุณ อนุชน แก่นกระโทก สี่ร้อยบาทคุณแดงสวยสะอาดหกร้อยบาท
อืม
คุณทะ คุณธัญประภัสสร โพดอกไม้สองร้อยบาทครับ
โอ้
เป็นจำนวนเงิน สองพันสองร้อย บาทก็สิได้
มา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 
มอบให้ปู่ได้
อืมอืมเอาอนุญาตบาทคำเด้อบาทเดี๋ยวว่าหันกล้าพารวยเป็นผู้อ่านแล้ว
ซอยเฮ็ดซอยสร้าง ครับให้ปู่อายนำ
บาดนี้ปู่กา
บางเที่ย
อ่าที่อ่านไล่ซื้อแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งกาพารวยและก็โชคพารวยนะลูกเด้อ
ครับ
ครับมื้อนี้ที่ทรงจตุปัจจัยมาซอยปูสร้างลานถ้ำเนาะตอนนี้ก็สร้างก็กำลังเทแทนขององค์ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาอยู่
ครับ
นะวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนกันยายนฮอบุญเขาซาก
ครับ
อ่าสิเดบเส้นปูเพิ่นขึ้นมาประทับแล้วก็ที่ได้ยกปูอายตนะขึ้นแท่นเพิ่นเด้อ
ยกขึ้นสูงกว่าเก่าเนาะเพราะว่า
อืมอ่าปู่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณธัญลักษณ์วัฒนศิริกุลเด้อห้าร้อยบาท คุณ อาทิพัชมนรุ่งเรืองภาวันห้าร้อยบาท คุณอนุชนแก่นกระโทกสี่ร้อยบาท คุณแดงสวยสะอาดหกร้อยบาท คุณธัญประพัฒน์โพดอกไม้สองร้อยบาทก็ขอให้พี่น้องต้องไปทั้งหลายที่โอนจตุปัจจัยมาซอยปูนาคสร้างลั่นถ้ำเด้อก็ให้ปูมาเท่าใดก็ได้ขึ้นล้านทอพันทอหมื่นทอแสนทอล้านทอล้านล้านพันทอเด้อขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติหากมูอีพออีแม่ทั้งหลายนะที่เบิ่งช่องกาพระรวยอยู่หรือเป็นแฟนคลับของปูนาคอยู่หรือแม้กระทั่งไล่น้ำผู้ที่ผู้อ่านอยู่นี่
สาธุ
มีจิตใจเป็นกุศลเป็นมหากุศลช่วยเหลือปูนาคอยู่กะขอให้มีอายุสัมพันธ์เท่าพงเผาให้วงศาอาพระนามัยสุขภาพสมบูรณ์เด้อโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขตัวเบอร์แล้วปูกะ คือสิเห็นแล้วท่านเห็นไปเหรอ
ก็
เห็นตัวเลขปูไป
ที่ว่าไปได้มาจากครูบาอาจารย์บ่ครับ
อ่า เออแล้วก็ มือปูสวดอยู่นี่ปูสัทโทนากับปูสัตนคราช
อ๋อให้ปู่ย้ำให้อีกรอบหนึ่ง
เออมาบอกมาบอกเอาเขียนไว้เด้อแล้วเอาให้แฟนครับไปเบิ้งให้ เอฟ ซี เบิ้ง นะเพิ่นก็มาบอกปูว่าให้เอาดอกไม้เจ็ดดอกไปคารวะเพิ่นมือวันที่เศร้าหกเทแรกบัดนี้เพิ่นละว่าโอ้บ่แม่นวันที่เศร้าหกลูกติดงานแล้วเพิ่นว่าทั้งที่ปูบ่ได้ติดงานเด้
ครับ
ครับ
อ่า เอาเป็นวันที่เศร้าแปดซะเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ปูก็เลยตีใส่ เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดลูก
เจ็ดสองหก
อืม
เจ็ดสองแปด
อ่าแต่ที่แน่ๆปูสิไปขอเพิ่นคือวันที่เศร้าแปดเด้อ
อ๋อวันที่ยี่สิบแปด
ปูจะเดินทางไปนครพนมเนาะ
วันที่ยี่สิบ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วบัดท่านี้เมื่อวานนี่ก็ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูของปู
ครับ
อ่าอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นอาญาทานเค้นโสภาสีซึ่งเป็นบรมครูในการสอนถ้ำปูต่างๆนะให้วิชาถ้ำปูมานะให้วิชาเลขวิชาหวยปูมาเบิดไปเลยอยู่หันเมื่อวานไปกับอ่าอ่า หลวงพ่อประยุทธ์อ่าซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปูอีกทีนึง นะก็ได้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเลขไว้ถ่าลูกชาย <laughs> ก็ได้มาเจ็ดแปด
ครับ
อืม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด อ่าก็ได้มาเจ็ดแปดเด้อลูกเด้อตานี้
อืมได้ได้ตัวเดียวนั่นบ่ครับปู่
ได้ตัวเดียวกันเพียงแค่ว่าสลับตำแหน่ง
ครับ
นั่นละก็ให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาเอา
ครับ
ต่อไปนี้ปู่นาคจะไม่มีการฟันธงเพราะว่าธงปู่นาคขาดไปตั้งแต่เก่าหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ต่อไปผู้หน้าก็สิบอกพี่น้องไปพิจารณาเอา
ครับ
ก็สิบ่มักเลขนั่นหน่อยมักเลขนี่หลายให้พี่น้องไปจับคิดเอาซะดีกว่าเนาะกะเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าบางครั้งคือจังเลขวันหนึ่งบ่ปูได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่าปูอือลือมากก็ให้แปดห้าศูนย์แม่นบ่
ครับ
ครับ
อ่าไปอยู่นครพนมเพิ่นก็ให้มาสองสามนะ
ครับ
ปูเพียงแต่แค่ว่าปูไปเน้นนาเก้าหนึ่งมันก็เลยลืมตัวนั้นพี่น้องป้องปายก็เลยพากันลืมลืมอย่างลืมสองสามลืมแปดห้าศูนย์แต่ผู้ลางคนบ่ลืมเขาเจ้าก็ได้อยู่นะเพราะว่าเมื่อนั้นมือที่ปูสิประกาศปูก็ว่าเลขที่ปูได้มาจากนครพนมน่ะคือห้าสองสามหรือสองสามเนอะเพราะว่ากับแม่ครู่ไปสั้นเลขได้เบอร์เดียวกัน
ครับ
ครับ
คือสองสาม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเลขมงคลวันที่ปู่ก่อตั้งลานธรรม
ครับ
นะคำมันออกงวดก่อนในเฮ้ตึมคักก็นี่อีกสองสามบังเอิญว่ามันย้อนมาตัวนี้อีกนะแต่ก็บ่เป็นหยัง
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นแล้วประกาศให้สลับพี่สลับน้องเด้อวันที่ยี่สิบหกปู่จะทำพิธีบวงสรวงปู่อายตนะ
ครับ
ที่แม่คู่กับลูกเต้าหลานเพิ่นถือเลข
ครับ
เอ่อถือเลขนำพอนำผู้ใดก็สร้างแต่สิเฮ็ดให้เพิ่นว่าแม่ครูว่าสิฟ้อนเนาะ
ครับ
ครับ
กับวันที่ยี่สิบหกก็สิฟ้อนอยู่นี่คือสิเป็นยามมื้อแลงนี่แหละเพราะว่าคันซั่นยามมื้อเช้าแดดมันออก
ครับ
มันฮ้อนก็สิเป็นยามมื้อประมาณสี่โมงแลงหรือห้าโมงแลงนะ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาร่วมอ่ามางานนำกันก็มาอย่ามาเยอะนะ <laughs> ไม่ให้มาเกินห้าสิบคน
ครับ
อ่าช่องยูทูบเบอร์ใครอยากมาก็มาผู้ประกาศไปแล้ว
ครับ
มื้อนี้ว่าเอ้าอีพอวันที่ยี่สิบหกที่งานบ่ได้แท้อีพออยากให้บวงสรวงนี่บ่ก็เลยมาคิดนะคิดได้ก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่นก็สิซื้อผลไม้รากไม้มาธรรมดาเนี่ยพิธีแต่ว่าก็สิมีการฟ้อน
ครับ ครับ
อ่าฟ้อนอ่าฟ้อนถวายเพิ่นจากนี้จักหน่อยเนาะ
ครับ
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดปู่สิเดินทางไปที่กุดเรือค่ำอ่าไปทำพิธีสู่ขวัญให้อีแม่เวียง เอฟ ซี ของปู่
ครับ
โดยตรงนะเพิ่นก็ได้นำตู้เย็นมาถวายปู่แน่จตุปัจจัยต่างๆแน่เนาะ
ครับ
<coughs> ส่วนวันที่ยี่สิบแปดแล้วปู่จะเดินทางไปที่นครพนมปู่สัตนคราชก่อน
ครับ
ไปหารับปู่เจ้าคอยสิเขาอำเภอธาตุพนม
ครับ
นะก็บอกพี่บอกน้องป้องป่าอยู่ทั้งพุ่นผู้ใดอยากไปร่วมพิธีน้ำปูกราบไหว้สักการะบูชาปู่สัตนคราชแล้วก็มาองค์พระธาตุพนมก็ไปพ้อกันอยู่นครพนมเด้อพี่น้องป้องไปเด้อ
ครับ
สุผู้สุคนสิ่งหนึ่งประการใดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องป้องไปที่โอนปัจจัยมาให้เงินทุกบาททุกสลึงของพ่อแม่พี่น้องปู่นาคไส้ยำแหลกแตกที่อีหลียังค่อยใส่
ครับ
สิ่งนี้ที่พี่น้องมาเห็นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็เอาหินลงมาอีกสิบกว่ารถสิบสองรถ
ครับ
นะแล้วก็เห็นนั่นแต่ละค่าใส่ใจแต่ละมือแล้วก็โดยเฉพาะโรงทานปู่ทำโรงทานไว้ให้พี่น้องทุกคนทุกวันทุกวันดูที่เขาจะมาหา
ครับ
เอฟ ซี มื้อนี้ก็กำลังเดินทางมาจากทางโพชวานอีก
ครับ
นะก็ได้มาอยู่มากินกันปู่ทำไว้อย่างนี้ตลอดลูก
ครับ
พี่น้องปังไปมาปู่สั่งให้ลูกให้หลานเห็นได้อยู่ได้กินตอนรับพี่ตอนรับน้องอ่าเพิ่นมาก็ได้ให้กินอิ่มกินเต็มเพิ่นมาทำบุญนำเฮา เนาะให้ได้กินอิ่มเก็บมีลงท่านให้พร้อม
ครับ
ผู้ลังคนมาก็เอาของมาต้อนมาฝากนะอ่าผู้ลังคนก็มาก็โอ้ยดีหลายใจว่าปู่นาคบุญโอ้ยบุญนี่พ่อแม่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพิบูลปู่อายตนะบรมครูของปู่ทั้งหลายนะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันหลวงปู่ทวดหลวงตามหาบัวเฮาคุ้มครองปกปักรักษาอ่าผู้มานี่โดนแล้วก็ให้เพิ่นอ่าซอยแผ่บารมีให้ปู่สร้างล้านถ้ำให้แล้วเร็วๆเด้อความคิดไว้ในใจเด้นี่ก็ปู่นั่นน่ะ
ครับ
นะเพราะว่าอ่าเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดประตูทางเข้าให้เป็นเจ้าภาพประตูทางเข้าให้เพิ่น
อืม
ครับผม
ก็ถือเลขสองสามนี่ล่ะ
ครับ
กับห้าศูนย์มื้อนั้นเพิ่นมาหลายๆปู่ก็บอกแปดห้าศูนย์เนี่ย
ครับ ครับ
อ่าโดยที่บ่ได้เห็นนะย้ำนะแต่เขาเจ้าก็ถือกันเขาเจ้าเลยสิมาเป็นเจ้าภาพอ่าประตูเข้าเป็น
อืม ครับ
อ๋อเฮ็ดประตูทางเข้า
หินให้เทไว้กับประตูทางเข้าอ่าลงถ้ำเฮา
ครับ ครับ
เออเอามีหยังอีกบ่ลูกขอบคุณเด้อพี่น้องพ้องไปอ่าอ่านมึงซื้อให้ได้เด้ออ่านซื้อให้แน่
ครับผม ครับ
อ่านลางเทื่อปู่ก็อ่านผิดอ่านถูกอ่านั่นล่ะเออนี่แหละ
แม่นครับ บางเที่ยก็มีผิดมีถูก <laughs> ผมก็
<laughs>
คันมาหลายหลายแหน่ผมก็เทิงผิดเทิงถูกแหละ ต้องเบิ่งช่วยกันนำนะครับ
อืม เออนั่นล่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ที่เบิ่งอยู่น้ำสุผู้สุคนเด้ออ่าสลับแนวทางเรื่องตัวลงตัวเลขต่างๆแล้ว
ครับ
ปู่ก็ได้ให้ไปแล้วก็คือปู่ได้อ่าบ่แม่นปู่ได้เด้เพิ่นมาบอกเนาะเ
ครับ
ครับ
พิ่นบ่ได้มาบอกหรอกเพิ่นน่ะบอกให้ไปกราบแต่ว่าปู่ปฏิใส่เลขใส่เบอร์ไว้เพราะว่ามันเคยเป็นถ้าเฮาลืมแล้วมันผ่านไปนะมันแล้วเป็น
ครับ
แม่นครับ
ก็เลยจดไว้ว่าเจ็ดสองหก เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองหก
ครับ
เจ็ดสองแปด
<coughs> ส่วนเลขไปนั้นมันเนี่ยอ่าบรมครูบุรพาจารย์ปู่อันอีพอเคนนั่นคือเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวเดียวเนาะครับ
เออเจ็ดแปดตัวเดียวอ่านั่นแหละ
มันก็มาอยู่นำกับเลข
เจ็ด
อ่าเลขเจ็ดเลขแปด
อยู่
เจ็ดเจ็ดแปด
วนเวียนเปลี่ยนอยู่ของปู่เนี่ย
แม่นครับ มันก็อยู่นำกันคือเก่า
<coughs> นั่นแหละอยู่ในวงคงเขียนเดียวกันอยู่เ
ครับ
ครับ
พียงแต่แค่ว่าตัวเลขตัวที่แน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยปู่กับแม่ครู่สิไปเอาอยู่อำเภอธาตุพนมเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปด
ครับ
เออผู้ใดไปก็จะเห็นผู้ใดเป็นกับวันที่ยี่สิบเก้ามาสัมผัสแม่ครู่
ครับ
แล้วมาสัมผัสว่าเพิ่นได้ตัวเลขตัวไหนส่วนตัวเลขของปู่จริงๆแล้วที่อยู่ในใจปู่จะปล่อยแล้วปู่ตัดสินใจจะปล่อยวันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
ยามมื้อแลง
สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดยามมื้อแลงนะ
ครับ
ครับผม
เลขของปู่นาคปู่อายตนะนะอ่าที่ปู่คิดไว้นะ
ครับผม
ที่ปู่ที่ปู่นิมิตทับไป
ครับผม
ครับ
ปู่นิมิตต้องวดนั่นแหละ
ครับ
อ่าปู่ก็เลยว่าสิตัดสินใจว่าวันที่อ่ายี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านี่ <coughs> ให้ไปเอาเลขนครพนมมาก่อน
ครับ
อ่าได้ตัวใดสิปล่อยตัวนั้นแต่ว่าส่วนเลขของปู่จริงๆแล้วจะปล่อยคือวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดครับผม
สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ
สามสิบเอ็ดเพราะว่าปล่อยเอาโค้งสุดท้ายซะ
ครับ
ครับ
อ่านั่นแหละเพราะวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันพระน้ำ
ครับผม
ครับ
เป็นวันพระพร้อมเด้อเอาเอาสั้นๆมีหยังอีกบ่กล้ามีหยังอีกบ่โชคลูก
มาเอาพี่ยังแล้วครับ
บ่ครับ
อ่าบ่มีหยังแล้วก็เอาเอาสวัสดี
อ่า
ครับ
พี่น้องบ่ไปคนเฮงๆรวยๆมันๆเด้อสาธุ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 
สาธุ
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ว่าเขามาส้มช่องโชคพารวยนะครับ ผมมือนี้ก็สิได้แนวทางนะครับ แนวทางของปู่นาคนะครับ แนวทางของปู่นาคอะมีตัวนี้นะครับ เจ็ดสองหกนะครับเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดนะครับเจ็ดเจ็ดแปดนี่ปู่นาคว่า ปู่นาคได้เมื่อวานนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับผมได้ตัวเดียวครับเจ็ดแปด ครับผม เอฟ ซี คนใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับบอเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆหรือแนวทางดีๆนะครับผม โชคก็สิหาแนวทาง แนวทางให้ เอฟ ซี แบบดีๆนะครับผมผมก็ เลขที่ว่าสีสรุปอีกเทียหนึ่งปู่นาคก็บอกแล้วนะครับว่าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสีบอกอีกเทียหนึ่งนะครับสามวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ครับผม เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจ โชคพารวยได้เฮ็ดผลงานดีๆหรือแนวทางเด็ดๆให้ เอฟ ซี เบิ่งตลอดนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ